กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Mr.VaLenTine เหมือนเดิมเนาะวันนี้ผมจะมาเอาง่ายๆแหละ รีวิวควบคู่เลยนะครับ ควบคู่ของผมก็คือจะรีวิวเป็นซิโก้กับ VAN PERSIE นะครับ หลักๆก็คือจะใช้ 2 ตัวนี้เนาะแต่ก็ขอเกริ่นๆไว้ก่อนว่า ถ้าตัวไหนมันยิงได้ผมก็ต้องเอาตัวนั้นยิงก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้แผนที่ผมใช้ก็เป็น 4-3-3 Attacker นะครับ ก็คือ จะเป็นแผนนี้เลย ถามว่าผมถนัดไหม ผมก็ ถนัด แล้วแต่สถานการณ์ครับ ผมส่วนตัวก็คือเล่นแผนไหนก็ได้เนาะ โอเคเราไปดูกันเลย ก็แรงค์ที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือแชมเปี้ยน 11 ดาวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าทีมมันยังไม่สมประกอบ มันเหมือนคนพิการ ก็ นี่ ผมก็จะเจอตึงหน่อยนิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะ แต่ว่าก็จะเล่นให้เต็มที่นะครับ หลักๆของผมก็คือตอนนี้ที่ผมจะเล่นก็คือม้วนตัวแล้วส่ง ม้วนตัวแล้วส่งนะครับ แล้วก็ หาจังหวะ ถ้ามันได้จังหวะดีๆก็จะยิงเนาะ แต่บางทีอ่ะมัน OVR มันด้วยความ OVR เขาเยอะ แล้วแบบ AI เขาก็ ดีกว่า แล้วก็บวกกับเน็ตด้วย มันเป็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็อาจจะเล่นอาจจะแพ้อาจจะชนะแหละ แต่ว่าก็อาจจะ เล่นให้มันครบ2เกมนะครับ ก็จะเจอเปิดเกียร์ทุกเกมนะครับ ส่วนตัวก็คือไม่ชอบนะครับ ถามว่าเกลียดไหมก็ไม่ได้เกลียด แต่ว่ามันขี้เกียจกันนะครับ มันกันยากนะครับสำหรับ OVR น้อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหม <coughs> มันจะกันยาก แล้วก็ผมก็จะโดนเลย โดนยิงไซก้อย แล้วก็จะโดนแอคดูไฮไลท์ด้วย แต่ส่วนตัวก็คือจะไม่เล่นนะครับ เปิดเกียร์ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ว่าจะไม่เล่นนะครับ คือเรามาอัดคลิปอะไรด้วยนะ ผมก็ โอ้ย เกินไป ดึง โอ้ย VAN PERSIE ยิงไม่เข้า จะมารีวิว VAN PERSIE กับซิโก้นะ โอ้ย ไม่เข้าอีกแล้ว มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะบอก บางคนอ่ะที่บอกว่านักเตะมันช้าๆอะไรนะครับ มันอยู่ที่เน็ตนะ มันอยู่ที่เน็ตของเราด้วยนะครับ ย้ำว่ามันไม่ใช่การเป็นการเน็ตปิงหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ คือมันจะเป็นจังหวะ delay ของมัน เนี่ย เห็นไหม มันทำให้เรายิงช้า โอเค เราได้ลูกโทษนะครับ โอเค ส่วนคนไหนที่ตัดสินใจอยากเล่น อาทิตย์สุดท้ายนะครับ อยากเล่น VAN PERSIE เขาเปิดเขียนแล้วผมขี้เกียจกันว่ะ <laughs> พูดตรงๆเลย ผมขี้เกียจกันมากนะ ส่วนคนไหนที่จะแลก VAN PERSIE ผมแนะนำว่าให้แลกมาใช้นะครับ แต่ว่า แนะนำว่าไม่ต้องไป speed อะไรมันเยอะนะ มันค่อนข้างที่จะหมดเร็วนะครับ ก็ตัวมันก็ เก่งระดับหนึ่งอะ เท้าซ้ายนะครับ คือโคตรแม่นอะ โคตรคม โคตรอันตราย ลูกโทษเปล่า ลูกโทษลูกที่2นะ ผมเนี่ย อันนี้ผมตั้งใจให้มันโดนลูกโทษนะครับ คือพยายามม้วนตัว ไม่ใช่ดิ หลอกยิงให้มันโดนลูกโทษนะครับ แล้วผมก็จะโดนอีกเห็นไหม เปิด3รอบ อันนี้คือไม่ได้มาสอนวิธีการแก้ลูกเปิดเขี่ยนะ ก็คือให้เขาใช้เต็มที่เลย เราอยากมาลงคลิปนะครับ ว่า VAN PERSIE มันเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ไปก่อนนะครับ เปิดไม่โดนด้วย ไม่โดนจังหวะด้วย จังหวะที่ไหนที่เล่นได้ผมก็เล่นไปก่อนนะครับ โอ้ยลูกโทษอีกแล้ว ลูกที่3 ลูกโทษลูกที่3 3ลูก VAN PERSIE เก็บหมดเลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลย <coughs> ผมก็พยายาม <coughs> จะพูดยังไงดี แต่ใจอ่ะไม่คิดว่ามันจะได้ลูกโทษแหละ เพราะว่าส่วนตัวคือตอนเล่น stream อ่ะแทบจะไม่ได้ลูกโทษเลย <laughs> แทบจะไม่ได้ลูกฟรีคิกด้วยซ้ำครับ ยังไม่ได้ลูกฟาวเลยด้วยซ้ำ มันไม่ขึ้นเตือนให้นะ แต่พอมาอัดคลิปทำไมอาจจะเป็นดวงของเราด้วยแหละครับ อาจจะเป็นดวงของเราด้วย ต้องเข้าใจนะ อ้าว ผมแทงเลยเหรอ แทงเลยไปนะ ท้ายคลิปนี้อาจจะดูไม่แบบ ติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าที่บ้านฝนตกมา 2-3 วันแล้ว แล้วก็ซึ่งมันก็จะเล่นยากนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะส่งตัวนี้แหละ ผมรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องส่ง เอาจริงๆเราก็รู้แหละ ล้ำหน้า ล้ำหน้า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะหัวร้อนกับกรรมการนะครับ ผมเชื่อเลย เพราะว่าบางทีแบบลูกล้ำหน้าอะไรเงี้ย เขาไม่กรรมการไม่ให้อะไรเงี้ย มัน ไปลูกที่4โอเค ก็แจ่มจัน แจ่มจันใช้ได้อยู่นะครับ <coughs> เราก็ไม่ต้องไปแอคไปต้องไปอะไรนะครับเล่นแบบ ให้สนุกสนุก ของเราก็พอบางคนก็ชอบแบบว่า <coughs> ความสุขของบางคนก็อาจจะเป็นการ แอคหรือการอะไรเนาะ อะไรอย่างเงี้ยแบบดูไฮไลท์กดนิ้วดงนิ้วแดงอะไรนะครับถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดครับแต่ ความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่า กดนิ้วแดงเล่นถ่วงเวลามันขยงขยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะ แล้วมัน <tsk> จะผมจะพูดยังไงดีส่วนตัวผมมองว่า มันผิดไหมมันได้ไหมผมมองว่ามันไม่ผิดครับแต่หลายคนก็อาจจะไม่เอ๊ยค้าง หลายคนก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหม อาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าคนไม่ชอบส่วนตัวก็คือ ขนาดคนอื่นยังไม่ขนาดเรายังไม่ชอบแล้วคนอื่นจะชอบเหรออะไรเหมือนเปิดเคลียร์อะไรเงี้ยมันเป็นเทคนิคเรียกว่าเทคนิคก็ได้แหละมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็มันไม่เล็กน้อยหรอกก็คือถ้าสมมติว่าเรา OVR เยอะใช่ปะ มันก็อาจจะเป็นแบบมองว่า มันเป็นเทคนิคแต่เมื่อไหร่ที่คุณเล่นตัว OVR น้อยๆอ่ะเหมือนคุณเล่น110แล้วไปเจอ114อะไรเงี้ย กองหลังคุณ110อย่างเงี้ยเม็ดส้ม110อย่างเงี้ยครับกับกองหน้าเขาเม็ดส้ม114เนี่ยการเทคนิคไอเนี้ยเปิดเคลียร์เนี่ยกองหลังแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วมันถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันมีวิธีแก้ครับแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยระบบเกมมันบางทีมันก็บางทีมันก็ไม่ดี อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็คือตามที่ทุกคนคิดแหละ ผมได้มองในกลุ่มเฟซมาหลายๆคนเนาะแต่ส่วนตัวก็คือไม่อยากจะใช้เทคนิคพวกนี้กับคนอื่นนะครับ ก็มองว่ามันไม่สนุกอ่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ก็คือคุ้มจริงๆนะ VAN PERSIE อ่ะไปแลกมาใช้ได้ครับเท้าซ้ายจบสกอร์โคตรดี แต่ manager นี้ผมมองว่ามันก็เก่งอยู่นะระดับหนึ่งผมให้manager ผมจะให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกันเนาะ นี่ก็คือเล่น อ้าวผมจะถอยทำไม เดี๋ยวเขาก็จะส่งเดี๋ยวเขาเล่นอยู่เดี๋ยวเขาก็จะส่งแล้วเขาก็จะ skill อะไรเงี้ย ผมก็รอดักไว้อยู่ก็คิดแล้วแหละ ว่าเขาจะส่งอ่ะ มันเหมือนอ่านใจเกมเขาเลยเนาะ ฟาวเปล่า รีวิวซิโคผมได้แล้วคลิปที่2ซิโคผมยิงแล้ว VAN PERSIE ผมได้แล้วลูกโทษ3ลูก แต่เนี่ยเห็นไหมผมก็จะเจอเบิร์ดเขี่ยอย่างเงี้ยมันก็ ถามว่ามัน กันได้ไหมกันได้ครับกด2วิ่งเร่ง ไล่ tackle น่ะได้อยู่นะ แต่ส่วนตัวก็คือขี้เกียจเขาอยากเปิดก็ให้เขาเปิดไป เขาอยากเปิดก็ให้เขาเปิดไป โอ้ยโอ้ยโดนชนเนต้าด้วยโคตรตึง ผมก็จะวิ่งถอยอย่างเดียวนะครับวิธีการตั้งรับผมก็จะวิ่งถอยอย่างเดียวเนาะ จะไม่วิ่งเข้า ให้เขาเปิดมา เห็นไหม โอ้ยซันโชยิงชนเสาด้วยเท้าขวาด้วย น่ากลัวซันโชปั่นลูกปั่นของซันโชเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม RM เล่นได้นะครับส่วนตัวซันโชคือจะเล่น LM RM ได้หมดเลย โอ้ย อ้าวเขาลนนะเกมนี้เขาลนนะเขาลนเอง ผมก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้ยากไม่ได้อะไรสำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเน็ตผมดีอะนะส่วนผมก็แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมาย โอ้โหจะยิงเข้าก็ไม่ยิงเข้า อุตส่าห์เลี้ยงแบบ หลอกตามาแล้ว โอเค ครึ่งแรกก็หมดไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมถ้าเขาได้ไม่รู้ว่าใครเปิดเคลียร์ใครก่อนนะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวเขาก็เปิดนี่อีกเดี๋ยววิธีการกันเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเราก็กดกองหลังไปเลยอีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราก็วิ่งกดถอยนะครับ เห็นไหม มันจะทำมัน นักเตะมันจะกดดันให้นะครับ อุ้ย ผมพลาดเองลูกนี้ ผมแทงเบาไปครับส่วนตัวคือแทงเบาไป โอ้โห เขาจะแทงให้จิโนล่าจิโนล่าก็เนี่ยสกิล เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังก่อนนะยังก่อนนะ ยังก่อนนะครับเพื่อน ผมก็ไม่รีบเล่นนะครับ โอ้โหเข้าโคตรแรงเลย นี่ไง VAN PERSIE โอเค VAN PERSIE คนเดียว4ลูกแล้ว2เกม 4-5 ลูกแล้วมั้ง2เกม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถาม ซิโก้เนี่ยที่มันแจกเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับอัพให้มันเม็ดส้มนะสามารถเล่นได้นะครับเพื่อนๆ เบลผมไป มาลูกที่3โอเค ก็แนะนำวิธีเนี่ยเล่นช้าๆไม่ต้องไปรีบครับไม่ต้องไปรีบยัดบอลอะไรต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้เลย โอ้โหเกิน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  <laughs> น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจริงๆเอ็มบัปเป้ลูกนี้ เนี่ยผมยัดบอลพยายามยัดบอลแรงๆนะครับเน็ตมันก็ไม่ดีอ่ะส่วนตัวผมมองว่าเน็ตไม่ดีนะถึงชนะก็ เน็ตไม่ดีนะครับเพราะว่าทำไมถึงผมบอกว่าเน็ตไม่ดี ผมเล่น ID ของผมอยู่ทุกวันใช่ป่ะผมจะรู้ว่านักเตะผมเป็นยังไงใช่ไหม เราจะรู้ว่านักเตะของเราเป็นยังไง ว่าพลิกตัวอะไรยังไงเนาะ โอ้โห ผมน่าจะเลี้ยงเข้าไปอีกนิดนึงลูกนี้น่าจะได้เลย แต่คิดไม่ทันครับหัวสมองมันเล่นไม่ทัน <laughs> โอเค ก็ในที่สุดผมก็ทำคลิปบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยว่าผมจะรีวิวซิโก้กับ VAN PERSIE นะครับรีวิวหลักๆ2ตัวเลยเราทำรีวิวหลักๆ2ตัวไปเลยครับ โอเค เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆคิดว่าผมเล่นเป็นยังไงกันบ้างเอาแบบ คะแนนเต็ม10เพื่อนๆจะให้ผมสักประมาณ3เต็ม10หรือเปล่าหรือว่า4เต็ม10นะก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยก็ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าผมเล่นขนาดไหนก็ส่วนมากก็จะเป็น stream นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยได้ตัด จะไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปอะไรเท่าไหร่แต่คลิปเนี้ยมันเป็นคลิป real นะครับคลิป real ก็คือคลิป มันอัดสดๆเลยนะเนี่ยผมกำลังพูดอยู่เนี่ยอัดสดๆเลยก็ คือจะเล่นให้เพื่อนดูว่ามันเป็นยังไงก็คือจะไม่ได้ทำคลิปที่แบบว่าอัดคลิปมาก่อนแล้วค่อยมาพูดย้อนหลังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับโอเค ผมก็ฝากเพื่อนๆและทุกคนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ